ต้อนรับนะคะพระมหาเฉลิมแล้วก็พระอาจารย์สุพลนะคะขอเชิญทุกท่านประนมมือสำหรับท่านที่นั่งอยู่เก้าอี้กรุณายืนขึ้นนะคะ ขอเชิญพวกเราพุทธบริษัททั้งหลายถวายความเคารพแด่พระอาจารย์ทั้งสองรูปอัญชลีวันทา อภิวาทอาจาริโยเมนาโถ อัญชลีวันทา อภิวาทอาจาริโยเมนาโถ อัญชลีวันทาอภิวาทอาจาริโยเมนาโถ อัญชลีวันทาธรรมะสวัสดีค่ะพระอาจารย์
ธรรมสวัสดีเช่นนั้น สิ่งที่คิด กิจที่ทำคำที่กล่าว สะอาดขาวไร้ราคีมีคุณค่า บาปงดเว้นเวรงดไว้ใจศรัทธา ก้าวเดินหน้าสู่จุดหมายทางสายบุญ ก็ถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณพระปัญญานันทมุนี เจ้าวาดวัดปัญญานันทารามเจ้าคณะตำบลคลองหก ขอโอกาสพระเถรานุเถระอำนวยพรอย่างญาติโยมสาธุชนทุกท่าน กิจกรรมวันอาทิตย์ ทุกๆวันอาทิตย์ ในปีนี้ก็เป็นอาจริยบูชากตัญญูตา102 ปีชาตการพระพรหมมังคลาจารย์ ปัญญานันทภิกขุ ก็จัด โดยการสืบอายุพระพุทธศาสนา บางอาทิตย์ก็จะมี พระเถระ ได้รับอาราธนานิมนต์ อันนี้ตาม โปรแกรมก็ได้ กราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระพรหมสุธี วัดสระเกศ ราชวรมหาวิหาร แต่ท่านก็ มีภาระเร่งด่วน แต่กิจกรรมของเราก็ยังคงดำเนินไปตามปกติ นะ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้มอบหมาย ให้มาพบกับญาติโยม อยู่วัดปัญญาเนี่ยฟังจนเหนื่อยนะโยม นะ วันนี้พรุ่งนี้วันอาสาฬหะวันเข้าพรรษาโอ้ยฟังจนคุ้มแล้วนะ ไม่ต้องห่วงอะไรคนไหนอยากฟังธรรมนี่ ได้ฟังอย่างเต็มที่ นี่แสดงถึงลักษณะของ ผู้ที่มีศรัทธา ท่านว่า ท่านนี่ก็ หมายถึงผู้รู้นะท่านว่าผู้ที่มีศรัทธา มีลักษณะอย่างน้อยใน3ประการ 1ต้องการพบเห็น สมณะ ต้องการพบเห็นสมณะ แปลว่าดีใจ อยากพบอยากเจอพระที่ดี อันนี้เรียกว่ามีความสุขเมื่อเห็นพระ นี่ลักษณะที่หนึ่งของผู้มีศรัทธา อันเรา ก็ประเมินหรือวัดตนเองเราเจอพระแล้วรู้สึกดีไหมบางคนนี่ทำแปลกไงเจอพระว้ายตกใจอย่างกับเจอผีบางทีเราก็ตกใจเหมือนกันนะนึกในใจหน้าโยมน่ากลัวกว่าฉันเยอะ ต้องเป็นตกใจใส่เราเนี่ยเราพลอยตกใจไปด้วย เพราะฉะนั้นคนมีศรัทธาเนี่ยอยากจะเจอพระยิ่งพระที่ดีเนี่ยอยากเจอ เพราะเป็นอุดมมงคลอันหนึ่งสมณานัญจะทัสนังเอตัมมังคลมุตตมัง การพบเห็นสมณะผู้สงบเป็นอุดมมงคล นี่ลักษณะที่หนึ่งองค์ประกอบที่หนึ่งของผู้มีศรัทธา สอง ปรารถนาที่จะฟังธรรม ปรารถนาที่จะฟังธรรม นี่เราก็ดูนะชาวพุทธเราเนี่ยเราบอกมีศรัทธาบางทีพระมาเนี่ยชอบยิ่งพระดังมีชื่อเสียงนี่ชอบ แต่แปลกพอถึงตอนฟังธรรมเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยชอบ พระที่ท่านไปเป็นพระธรรมทูตต่างประเทศ เขาเล่าให้ฟัง ว่า คนไทยเนี่ยไปก็นำอาหารไปถวายพระ ทีนี้ พอถึงตอนแสดงธรรมก็จะลากลับกัน พอคนไทยกำลังทยอยกลับฝรั่งจะมา นั้นฝรั่งเลยได้มาฟังธรรม และได้ปฏิบัติธรรม นี่ก็ทำกันอยู่อย่างนี้นะฝรั่งมันก็คงจะเห็นแล้วคนไทยมานี่ไม่ได้มามือเปล่า ยังมีของติดไม้ติดมือมาด้วยเขาก็เริ่มเอาอย่างก็เลยเอาของมาถวายพระด้วย ก็เลยได้ทั้งสองส่วนได้ทั้งถวายทานได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรม นี้ทำไปทำมาคนไทยคงกลัวเสียเปรียบมั้งนะก็เลยอ่ะอยู่ต่ออีกหน่อยก็แล้วกันนะแล้วเราส่วนมากถวายอาหารเสร็จก็จะหนีอย่างเดียวนะฟังธรรมโอ้ บางคนบอกอยู่วัดนี้ท่านเอ้ยเทศเหลือเกินนะเอะอะจะเทศอีกแล้วโยมหูอื้อหมดแล้วดีโยมเจริญพรหูอื้อจะได้ฟังเยอะๆหูอื้อเร็วหูเยอะโยม <laughs> คนละอื้อกันอีกแล้วนะ นะนั่นคือสองปรารถนาฟังธรรมอันถ้าผู้มีศรัทธาแท้เนี่ยศรัทธาแก่พระพุทธเจ้าเนี่ยอยากพบพระ ยินดีไม่ได้พบพระสองต้องการที่จะฟังธรรม และประการที่สาม เป็นผู้ ละความตระหนี่หรือเป็นคนกำจัดมัจฉริยะคือความตระหนี่ อันนี้คือลักษณะของผู้มีศรัทธา นี่เราได้กี่ข้อโยมมีสามข้อได้กี่ข้อของเรานี่ชัวร์ๆกี่ข้อ สามข้อโอ้นี่มีศรัทธาแท้นะเนี่ย อันอาตมาไม่ห่วงนะอย่างนั้นมีโยมคนหนึ่งแล้วตั้งใจฟังธรรมแน่นอนนะ เอาล่ะก็เลยนั่นแสดงเรื่องของผู้ที่ องคุณหรือลักษณะของผู้มีศรัทธา วันนี้ก็ไม่ได้มารูปเดียวจะมาเป็นคู่นะ พกพระอาจารย์สุพลมาด้วย โยมก็รู้จักคุ้นมากกว่าอาตมาสินะฮะก็จะคุ้นเคย เป็นพระที่ขยันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยชวนท่านมาชวนขึ้นเวที ไปปลุกมาตะกี้ ตาแดงโยมบอกกันนะดู ไม่ท่านตื่นนะแล้วก็ไปปลุกอีกทีหนึ่งครับปลุกพระรายการพระปลุกพระนะ ตื่นรู้เบิกบานนะ แต่ก็ไวนะบอกไปขึ้นเวทีพบโยมหน่อยลุกทันทีนะชอบนะ ขอให้บอกนะท่านไม่มีปัญหาอะไรนะ เอาละก็ต่อมาพระมหาเฉลิมปิยทัสสีนะแนะนำตัวหน่อยคือว่าโยมยังไม่รู้จักชื่อนะก็ ดูแลฝ่ายทั่วๆไปโยมก็อันไหน ดูหมดนะนั่งดูบ้างจัดบ้าง นะ นี่พระอาจารย์สุพลคันติวโร ก็เป็นผู้ที่ดูแลเรื่องค่าย ที่มาอบรมที่วัดโดยเฉพาะค่าย พุทธบุตร รวมถึงญาติโยมด้วยนะคือได้ทุกค่ายนั่นแหละ ก็ได้ชวนท่านมาสนทนาธรรมเป็นธรรมสากฉาการสนทนาธรรม เอาละทีนี้สิ่งสำคัญเมื่อตะกี้ก็ได้ฟัง พุทธอาสา อ่าน พระไตรปิฎก ฟังสำนวนเป็นยังไงโยมฟังยากไหม เนี่ยสำนวนพระพุทธพจน์เนี่ยพุทธวจนะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ก็ฟังยาก ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการมา อยู่วัดของท่านนี่แหละการมาประพฤติปฏิบัติธรรม เรื่องของ การอบรมใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องหลัก เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ก็ จะมา ปรารภเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมใจที่จะ เข้าพรรษาเข้าหาธรรม หรือเข้าพรรษาให้เกิดความก้าวหน้าในธรรม นะก่อนอื่นเนี่ยถ้าหากว่าเราดู สิ่งหนึ่งที่ชาวพุทธเรา อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ หรืออาจจะไม่ตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้าแท้ๆประการหนึ่งก็คือเรื่องของ กิเลส เรื่องของกิเลส อันหนึ่งที่เรามักจะได้ยินกันแล้วก็ฝังหัวเหมือนกับเราเนี่ยมีกิเลสตลอดเวลาเกิดมากิเลสฝังอยู่แล้วนะฮะ นั้นคนทั่วไปก็เลยมีความรู้สึกว่ากิเลสเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องคุ้นเคย ไม่แปลกอะไรกับกิเลส เพราะฉะนั้นก็เลย มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยมีกิเลสตลอดเวลา นั้นการมาวัด ก็มาขัดเกลา มาขุดเกลากิเลส อันนี้ความเข้าใจของคนทั่วๆไป อาตมาเลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะดีได้ตอนไหนนะ ถ้าเรามีกิเลสตลอดเวลาเลยโอ้แล้วเมื่อไหร่เราจะดี นั้นสงสัยคงตกจมหรือตายพร้อมไปกับกิเลส ทั้งที่พระพุทธเจ้าก็ตรัสย้ำตรัสสอนว่า กิเลสเนี่ยเป็นอาคันตุกะของจิต เป็นแขกที่มาเยี่ยมเยียนจิต นี่แสดงว่าเหมือนแขกมาเยี่ยมบ้านเราญาติมาอย่างเนี้ยเขาก็คงมาครั้งคราว อยู่ สั้นบ้างยาวบ้างแต่ก็ไปมาเป็นครั้งคราว เราเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน กิเลสก็เหมือนกันนะใจเราเนี่ยเราเนี่ยใจเราเป็นเจ้าของ กิเลสเนี่ยเป็นอาคันตุกะ แล้วก็เป็นเหมือนโจรร้ายนะคือถ้าหากว่ามันจะมีอาการได้หรือจะมาได้เนี่ยเมื่อเราเผลอสติ ถ้าเราไม่เผลอเนี่ยก็เข้าบ้านไม่ได้ นั้นกิเลสเนี่ยเหมือนโจรต้องให้เราเผลอก่อนถึงจะมาปล้นใจเนี่ยเป็นโจรปล้นใจนั่นกิเลส เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสต้องจับหลักให้ได้ก่อนว่า จิตเดิมเนี่ยท่านเรียกว่าประภัสสร แปลว่าสว่าง จิตเดิมเนี่ยประภัสสรแปลว่าส่องสว่าง คือหมายก็ว่าใจเดิมแท้เนี่ยท่านเรียกว่าดีอยู่บริสุทธิ์ในระดับหนึ่ง ยังไม่ถึงที่สุดหรอกแต่ว่าเหมือนน้ำใส นั้นภาวะเดิมของใจ ทีนี้สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือ เราไม่สามารถรักษาความบริสุทธิ์ของใจนี้ให้คงอยู่ต่อเนื่องตลอดเวลา มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอีกนะก็เราก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์ซึ่งท่านเป็นตาธิบุคคลผู้คงที่ แต่เราก็มีขึ้นมีลงเห็นไหมเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็เป็นเรื่องปกติ แต่ต้องจับหลักให้แน่นก่อนว่า ใจเดิมประภัสสร แต่เศร้าหมองเมื่อกิเลสจรเข้ามา ใจเดิมประภัสสรแต่เศร้าหมองเมื่อกิเลสจรเข้ามา นั่นก็เลยบอกกิเลสเนี่ยเป็นอาคันตุกะที่มาเยี่ยมใจเป็นครั้งคราวเมื่อเราเผลอสติเรามัดระวังใจไม่ดี นั้นท่านเลยแปลความหมายของกิเลสว่าสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมอง โยมประนมมือดีกว่าเอาว่าตาม ต้องจำไม่ได้คาถานี้ใครจะกลับวันนี้จำไม่ได้ยังไม่ให้กลับ อยู่ต่ออีก2 วันนะ ถ้าต้องการกลับต้องจำไม่ได้ เอาว่าตาม สิ่งที่ทำให้เป็นคนชั่ว เป็นสิ่งน่ากลัว
เป็นสิ่งน่ากลัว
นั่นก็คือกิเลส
นั่นก็คือกิเลส
กิเลสกิเลสกิเลส
กิเลสกิเลสกิเลส
สิ่งที่ทำให้เป็นคนดี
สิ่งที่ทำให้เป็นคนดี
ขอบอกอีกที
ขอบอกอีกที
นั่นก็คือธรรมะ
นั่นก็คือธรรมะ
ธรรมะธรรมะธรรมะ
ธรรมะธรรมะธรรมะ
สิ่งที่ทำให้เป็นคนชั่ว
สิ่งที่ทำให้เป็นคนชั่ว
เป็นสิ่งน่ากลัว
เป็นสิ่งน่ากลัว
นั่นก็คือกิเลส
นั่นก็คือกิเลส
กิเลสกิเลสกิเลส
กิเลสกิเลสกิเลส
นะโยมลองว่าเองนะช่วยกันทั้งหมด1 2 3
สิ่งที่ทำให้เป็นคนชั่ว
เป็นสิ่งน่ากลัว นั่นก็คือ สิ่งที่ทำให้เป็นคนดี ขอบอกอีกที นั่นก็คือธรรมะ ธรรมะธรรมะธรรมะโอ้โยมจำได้แปลกรอบนี้ สงสัยอยากกลับบ้านในจำได้จะสาธุหายากนะปกติท่องแล้วท่องอีกท่องจนพระจำเหนื่อยแล้วช่วยจำแทนโยมนะ นั้นสรุปว่า สิ่งที่ทำให้เป็นคนชั่วก็คือ กิเลสนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็มีธรรมะกับกิเลส ที่จะเข้ามาสู่ใจ แม้ว่าใจเดิมประภัสสรน้ำมันใสอยู่นะใจใสอยู่แต่ เหมือนน้ำใสอย่างเงี้ยเดี๋ยวทิ้งขยะลงไปบ้างหรือลมพัดมีคลื่นบ้างอย่างเนี้ยหรือมีจอกแหนมันก็มองไม่เห็นความใสของน้ำฉันใดใจก็เหมือนกัน เมื่อกิเลสเข้ามาผสมเข้ามาจับใจ ก็จะแปรสภาพใจนั้นให้มัวหมองไปตามอำนาจของกิเลสตัวนั้นนะเพราะฉะนั้น ธรรมะ say yes กิเลส ดีนะบางคนจะ say hi ยังนึกถึงอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยบอกว่า กลายเป็นว่าใจเราเดิมประภัสสรแต่เศร้าหมองเมื่อกิเลสจรเข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อระมัดระวังจิตไว้ให้ดีกิเลสมันก็มาไม่ได้ อะไรล่ะที่ใช้เป็นยามเป็นรปภ.เป้าใจสติเนี่ยเป็นนายทวาร เป็นผู้รักษาประตูใจ คอยกรองคอยตรวจตราระมัดระวังถ้าสติทำหน้าที่ดีเข้มแข็ง โจรคือกิเลสก็เข้ามาสู่ใจไม่ได้ เอาละทีนี้ เมื่อเราพบหลักอย่างนี้ว่าโอ้แสดงว่าเราเนี่ยไม่ได้ชั่วตลอดเวลาเนี่ย แล้วคนเราก็ไม่ได้ดีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลย เอ๊ะ เมื่อก่อนเห็นเขาไม่ดี ทำไมคราวนี้ดี ก็ธรรมะเข้าไปสู่ใจ โจรองคุลิมาลธรรมะเข้าสู่ใจเป็นพระอรหันต์เลย เอาคนนี้มาก่อนดีดีทำไมคราวนี้เป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้ไปได้ยังไงอ้าว ก็แสดงกิเลสเข้าไป มันก็ถ้ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็มีขึ้นมีลง ก็เป็นเรื่องปกติฟูแฟบนะ เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักสำคัญนี่ก็คือการรักษาใจ นั้นโยมมาวัดกันเนี่ยก็มาเพื่อที่จะ ดูแลใจ ชำระใจหนึ่งป้องกันไว้ก่อน ไม่ให้มันมาเลยสอง เมื่อเขาเข้ามาแล้วจะเยียวยารักษาอย่างไร มันสองขยักหนึ่งป้องกันไว้ได้แต่ทีแรกไม่ให้กิเลสเข้ามาก็ยังได้ สองเอาละกันมาแล้วแต่ว่า มันแตกเหมือนเขื่อนอย่างนี้เหมือนน้ำท่วมสกั้นไว้อย่างดียังทะลักเข้ามาได้ ก็ ไปแก้ไข เพราะฉะนั้นเนี่ยคำหนึ่งเหมือนแต่กี้ที่เราอ่านได้ยินก็ว่านิโรธเนี่ยนิโรธะ ทั่วไปเขาจะแปลกันว่าดับ ที่จริงนิโรธะเนี่ยแปลว่าปิดหรือกั้นก็ได้นิโรธะการปิดกั้น อันนิโรธธรรมคือธรรมเป็นเครื่องกั้นกิเลส ป้องกันไว้ไม่ให้เกิดเอาแล้วมันเกิดก็แก้ไข แต่บางทีคำภาษาไทยฟังมันก็กำกวมนะดับกิเลสมันก็เกิดกิเลสก่อน